ต้องไปนั่งกินกับตายายข้างบ้านนะเอาลองกลิ้งสิ เอ้ยมีแล้วนะ เจเด้ไม่ได้ทำอะไรเลย งงไหมกินไอซ์สีอะไร
สีน้ำตาล
รสอะไรครับ ที่จริงเราจะแบ่งกันไม่ใช่เหรอลูก
Beetje dik alleen.
ดิ
Hij is zwart.
ยินดีต้อนรับสู่ช่องอะไรครับ
ช่อง Phakdi
Phakdi อะไร
Phakdi Family ลาลา
Phakdi มีแล้วนะ Phakdi Manee family
ฟามิลี่ขี่ไก่ชื่อแจงโง
เกี่ยวอะไรกับซุปแสง
เอ็นกา
มันมีชีสด้วยเหรอ
ร้อน
ไม่ร้อนแล้วกินได้เลย ต้องไปนั่งกินกับตายายข้างบ้านนะ อร่อยไหมคะ อร่อยไหมคะ อร่อยอ๋อ อร่อยไหมครับ
เอ๊ะ
หื
Yeah.
นั่งกับแม่เหรอ อยากกินเฟรนช์ฟรายด้วยนะ แต่ว่ามันหมด เราค่อยไปซื้อกันวันหลัง โอเคไหมครับ
Yeah.
อร่อยไหมเราอ่ะ อร่อย โอ้โห โอ้โห อร่อยท่าอย่างนี้เหรอ <laughs> จ้า
Down.
ปีนได้แต่หนูต้องระวังตก โอเคไหม มิลาน่าปีนได้นะคะ แล้วก็คลานเล่นเดินเล่นบ้างยูหันก็เอาแผ่นมาลอง กันกระแทกและกันหัวกระแทกเผื่อตก เพราะยังลงไม่เป็นนะคะ จ้า ทำฟันโชว์ฟันใหญ่อะเราอะ อะโชว์ฟันใหญ่อะ เกือบแล้วครับ หนูต้องกลิ้งเอากลิ้งแบบนี้ดู นะเอาลองกลิ้งสิ เอ้ย นะเอาอีกอ่ะ อุ้ย ล้มหมดเลย หมดเลย
โอเค
ภาษาไทยครับ
เอาอีก
เอาอีกอะไร
เอาอีกอันนี้เอาไปฟูด
ไม่ได้ ไม่มีอะไรเลยมีแล้วนะ ไม่มีอะไร
เอา
ไม่ฉีก ขยับดีๆขยับดีๆไม่มีอะไร เจเดน เฮีย ไม่มีอะไรเลย ผมจะกินหรือจะร้องอ่ะ หนังหมูขี้จ๋าเหรอ ฮะ เจเดนเมื่อกี้แม่พาไปดูตัวอะไร แม่ปั่นจักรยานพาไปดูตัวอะไร
เก็บ
ภาษาไทย
ไก่
ไก่ตัวใหญ่ปะ ใหญ่เท่าไหร่
หนึ่ง
ใหญ่หนึ่งตัว
สอง
สองตัว
สาม
สามตัว
สี่
มีสี่ตัวเหรอ
ห้า
อือหือ
หก
หก
เจ็ด
อือหือ
แปด เก้า 10
มี10ตัวเหรอ
11
มีอีก มี11ตัว
8
สติกเกอร์ ชอบมาก
แม่
แก้วน้ำพี่เนี่ย ไม่เป็นไรลูก มีแล้วนะ จะได้ไม่ได้ทำอะไรเลย งงไหม งงน้องไหม น้องเป็นอะไร น้องเอาแต่ใจครับ เจเดนครับ หนูก็ไปหยิบแก้วหนูไปวางบนโต๊ะเป็นโต๊ะใหญ่น้องจะได้ไม่หยิบได้ โอเคไหม
ไม่ผม
โน่นมันโต๊ะใหญ่นู่น มีแล้วนะ แก้วหนูอยู่ไหนคะ อันนั้นแก้วของเจเดนใช่ไหม ไม่เป็นไร แค่นี้เอง ยังไม่2 ขวบเลยเพิ่ง1 ขวบเองนะหนูอะ ไวทองจะมาแล้วเหรอ ไวทอง2 ขวบนี่ เอาแต่ใจแต่1 ขวบเลย
แม่ ช่วยโต
ออกแววร้าย อะไรนะครับ
ช่วยโต
ต่ออะไร
โตอันนี้
หนูจะเล่นโบว์ลิ่งเหรอ
อย่า
โอเคขอบคุณค่ะ
โอเค บัตตา
ขอบคุณค่ะ
กากา
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ปลาดัง
เอาตั้งมา ขอบคุณค่ะ มันล้มอ่ะ ขอบคุณค่ะ จะได้กินไอซ์สีอะไร
สีน้ำตาล
รสอะไรครับ โคอะไรนะ
โคลา
ไหนดูหน่อยสิ อร่อยไหม ไอติมเด็กค่ะ มีนะกินรสอะไรคะ จะได้น้องกินสีอะไร
สีส้ม
สีส้มรสส้มนะคะ ที่จริงเราจะแบ่งกันไม่ใช่เหรอลูก จับกินเลย อ่ะแม่จับให้ดีกว่าเดี๋ยว ให้มันหกอ่ะ นั่งกินไหมครับ นั่งกินดีๆไหมครับ อ้าวไม่รู้ด้วย ติ๊กกี้ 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 ติ๊กกี้
Yummy. Yum.
มีแล้วนะวันนี้อร่อยไหมข้าวผัดอร่อยปะ
Hm?
ยำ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  ย่า
Saus. Sweet chili.
อ่าอร่อยไหม อืม อร่อยไหมที่รัก
Nou, een beetje dik alleen.
ฮะเด็ก
En zwart.
อยากไก่นะกินอะไรไก่กัน
Garnalen.
ดำมาก ไม่ คนไทยชักไม่
Zie. Zie. Dan.
สีดำไม่นิดหน่อย <laughs> มัวแต่ดูรูป
Mama voor jullie gemaakt, hè? Rijst. Ja, toch?
Open สิ
Nee, ik hoef geen wortel. Is te gezond.
Weg?
Nou, weg.
Dat mag niet.
Wel de hele soort, hè?
Waarom niet open dan? Hm?
Snoepen.
<laughs> What is open? อยากเพิ่มเค้กไม่เติมเองค่ะ
Zo hé. Hallo meisje. Wat ben jij aan het eten? Wat ben jij aan het eten?
De vinger.
De vinger.
Papa.
อร่อยไหมคะแอปเปิ้ลอร่อยไหม จะได้เล่นอะไร
Lana.
ขอขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามารับชมยังไงก็ขอฝากกด subscribe ไอ้เจ๊กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีครับทำไงครับ ไม่เอาเนี่ยสวัสดีครับทำไง สวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับ
ทำมือดีๆเอาเนี่ยก่อน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ มีแล้วนะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย